สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเราติโมโรซาไทฟินิกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราจะชวนเพื่อนๆไปช็อปปิ้งแล้วก็ไปกินหมกูกระทะด้วยกันค่ะตอนนี้เวลา ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปซื้อของกันต่อค่ะเสมโ,โอ้ฝนตกกดถุงช็อปมาเองนะคะทุกคนคนที่นี่นะคะเขาจะนิยมนะคะก็คือไม่ไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องเสียตังซื้อประมาณ20เซนนะคะหรือว่าประมาณ7-8บาทเลยนะคะ

กลับบ้านกันค่ะออกมาจากตลาดแล้วค่ะกนตอนนี้บ่ายสามนะคะก็จะไปรับน้องตูรี่ต่อก็ให้ทุกคนนดูนะคะว่าบ่ายสามคือมันมืดแล้วะคะ่ะคือไฟเขาก็เริ่มเปิดกันนะคะมือจริงๆค่ะนี้หมดไปหกสิบวายูโรนะคะก็อย่าตีเป็น,นไทยนะคะเพราะว่าหลายหลายบาทเลยทีเดียวาาเดี๋ยวเราไปรับน้องตูรี่กันต่อคะ่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ฝนตกฝนตกแล้วพอน้องตูบอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงถ้ามันตกอย่างนี้นะคะถนนจะลื่นมากๆน,นะคะเพราะว่าพื้นถนนของเรานั้นเต็มไปด้วยน้าแข็งนะคะก็เป็นหิมะที่ตกลงมาค้างไว้นะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วทีน,นี้ฝนก็ตก ก็นอนได้แล้วเพราะว่ามันมืดแล้วค่ะอคือไปทางนี้ห่อยเดดดีให้ไม่ไปรับตัวรีก่อนดวทุกคนถ้าเป็นที่เราถ้าเราอยู่ไทยเนาะอุณหภูมิคือเปลี่ยนกระทานหันอย่างนี้นะคะจากเมื่อวานน่าจะลบสิบแปดลบสิบก้าวันนี้มาแตะที่ศูนยองศานะครับ ขึ้นมานิดนึงเราก็ใส่เสื้อผ้าที่มันอุ่นพอประมาณอย่างนี้ค่ะก็ไม่ถึงกับต้องป่วยเจ็บป่วยไข่นะคะรู้สึกว่าอากาศที่นี่นะคะจะสดชื่นแล้วก็บริสุทธิ์มากๆค่ะทุกคนคือมันไม่มีฝุ่นนะคะอกค How are you? Mom? I'm fine. Hello, mommy. What did you say? I don't know. I don't know. Let's go. สวัสดีทุกคนก่อนเลยสวัสดีทุกคนค่ะเป็นรับน้องตูรี่มาแล้วนะคะ นี่ก็คือแก้มแดงนิดนึงนะคะวันนี้อากาศไม่หนาวสนองศาดีใจมากแต่ตั้งก็เอาแ t o เที่ยงโอ้ยูดอนวั a เก go out to take get up from the daycare แต่ไอตัวนี้ก็จะเที่ยงกันว้าว so where do we go next? ไ e ้ d to ก o next at the hall make a milkshake okay milkshake milkshake but where can we have milkshake? แว่ why w a o

on joku tehtävä tämmönen, kun pitää kyllä. Haikko olla oma hattu tässä, mitä sä teet? Ai ota musta kuva se, mä näytän kauniille mulle. Oikko hattu, ja tässä on niin kaunis. Hattu, se on <coughs> so, iloinen hattu. Tarkasti, so, Loli on se päälle. Se on iloinen hattu, niin so, iloinen hattu. Se so, on mun iloinen hattu, se so, on iloinen nämä. Nyt pitää pelastaa meidän päivä. Äiti, Pöp! miksi? Minun vanha lakki meni liikkeelle äsken. Sitten ostettiin uusi tästä. มาจอดทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะหิวมากมเลยเนาะ<ป>ก็กินกันแบบง่ายๆอย่างนี้แหละคะ่ะทุกคนหมู3มชั้นซื้อมาก็เปิดแล้วก็ปิ้งเลย หล้าทุกคนมากินหมูกระทะกันนะคะก็เตรียมของเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเราหมูสุกอย่างเดียวเนาะ,ะตอนนี้พี่เพลงก็เนี่ยค่ะกาลังปิ้งหมูหอยู่ก็เราก็อาศัยจินกันอย่างนี้แหละคะ่ะทุกคนกินแบบง่ายๆนะคะก็คือแค่มีหมูมีผักแล้วก็มีน้ําจิ้มนะคะก็จัดเลยค่ะทุกคนไม่ต้องรอชานะคะตอนนี้เวลา กืบอบสี่โมงเย็นแล้วนะคะข้างนอกก็คือมืดแล้วนะคะข้างนอกมืดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหมูกระทะของเราว่าตอนนี้หน้าตาจะน่ากินแค่ไหนค่ะก็ตอนนี้เดือดสุดๆเลยค่ะทุกคนเนาะกินหมูกระทะตาอัตภาพนะคะก็ใกล้จะสดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะตอนนี้พี่เพลงก็เนี่ยค่ะเตรียมตัวกินคนแรกเหมือนเดิมกินไม่เคยทันนะคะส่วนน้องตูรี่ก็ ตอนนี้น้องตูรี่กำลังกินแอปเปิลนะคะตอนนี้วันศุกร์ค่ะทุกคนเป็นวันฟรีเดย์นะคะน้องสามารถกินลูกอมกินน้ำคงน้ำโคกได้นะคะส่วนน้ำจิ้มของเราเมื่อกี้น้ำจิ้มไม่ค่อยมีนะคะก็เลยเนี่ยค่ะผสมน้ำจิ้มเองครั้งหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคน ตอนนี้ข้างนอกเหลืออีกสิบนาทีจะสี่โมงเย็นนะคะก็มืดมากๆเลยค่ะเอาเรามองเห็นชาพสะท้อนตัวเองนะคะกนะินคนแรกเลยนะคะฟันยุ้งเลยทุกคนนะคะอยากกินนะคะเพราะว่าถ้าเรากินแล้วมันไม่มีที่ดูดฟันฟันก็จะพุ่งขึ้นเต็มบ้านเลยนะคะบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านหลังเก่านะคะระบบฟันระบบ ดูดควนันเนี่ยมันทํางานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็เลยจะต้องกินหน้าตเตาอย่างเงี้ยค่ะอ๋อว้าวน้ำยุดวันนี้เราเน้นส่มชั้นเยิ้มๆมันก็ไหม้แล้วนี่แหละ,ะบางคนชอบแบบส่มชั้นกรอบๆนะคะบางคนก็ชอบแบบส่มชั้น หน้าก,กระทพาะเอาก็กินได้เลยค่ะอันนี้กินได้หมดค่ะทุกคนขอให้มันสุกเาอๆนะคะมาจ้ะ

ยังสร้างอยู่นะคะหมูย,ยังมีมาเสริมอีกแพ็หนึ่งนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะวันนี้นะคะหมูกระทะในต่างเดนของเรากินง่ายๆทานง,ง่ายๆนะคะแล้วอร่อยด้วย <S <S ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สีโน่รชาแทย์ฟินขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะคะแต่พ่อน้องตุลลี่นะคะไปแล้วค่าจะกินกาแฟกับเพื่อนนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าเราจะกินหมูกระทะเขาก็ปล่อยให้เรามีเวลาส่วนตัวนะคะที่จะ กินได้เต็มที่นั่นเองค่ะ,จะเจอกันใหม่คลิปหน้าสมัครคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ